เรามาตามข่าวสารของไคล์วอล์คเกอร์กันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจะรั้งตัวไคล์วอล์คเกอร์ให้ต่อสัญญาใหม่กันท่าเสือใต้บาเยิร์นนะครับไม่อยากจะขายเลยนักเตะคนนี้ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟราบิซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่ครับบอกว่าแมนซิตี้ตอนนี้ปรารถนาที่จะเก็บไคล์วอล์คเกอร์กองหลังทีมชาติอังกฤษต่อไปอีกนานเท่านานเลยนะครับท่ามกลางความสนใจจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคือทางโรมาโนครับบอกเลยว่าแมนซิตี้จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับไคล์วอล์คเกอร์แทนที่สัญญาปัจจุบันที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวเหลือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่แมนซิตี้ครับไม่มีแผนขายไคล์วอล์คเกอร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หรือการเสียไคล์วอล์คเกอร์แบบไม่มีค่าตัวมาถึงกลางปีหน้าหลังรู้ความสนใจจากบาเยิร์นนะครับสโมสรจากเยอรมนีที่พร้อมเจียดเงินซื้อแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษคนนี้ในช่วงตลาดซื้อขายเลยสำหรับไคล์วอล์คเกอร์เนี่ยย้ายจากสเปอร์มาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับค่าตัวสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ลงสนามไปแล้ว หก ฤดูกาล สองร้อยห้าสิบสี่ เกมยิงได้ หก ประตูกับแมนซิตี้แบ็คขวาวัย สามสิบสาม ปีคนนี้ประสบความสำเร็จกับเป๊ป กูเดล่าอย่างมากเลยครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง ห้า สมัย เอฟ เอ ครับ สอง สมัย คาราบาวครับ สี่ สมัย รวมไปถึงแชมป์ ยู ซี แอล ล่าสุดเนี่ยหนึ่งสมัยนะครับ ซึ่งเป็นทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยสำหรับไคล์วอล์คเกอร์กับแมนซิตี้นะครับอืมต้องมาตามครับบาเยิร์นอยากจะได้จริงๆครับแต่เราต้องบอกว่าแมนซิตี้ไม่อยากจะปล่อยนักเตะคนนี้เลยก็ต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อไปกับสัญญาใหม่ที่แมนซิตี้จะเสนอให้กับไคล์วอล์คเกอร์นะครับต้องมาตามยาวๆจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลย